สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเออีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ครูเอก็จะมาอธิบายเสริมในหน่วยที่ ห้า แรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ ผลของแรงต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ในแต่ละวันเราทำกิจกรรมหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น แปรงฟันในเวลาเช้า เล่นกีฬากับเพื่อน ช่วยคุณพ่อทำความสะอาดบ้าน นักเรียนคิดว่าการทำกิจกรรมเหล่านี้เราต้องออกแรงหรือไม่ และเราต้องออกแรงอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นักเรียนรู้ไหมคะ การดึงหรือการผลักเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเล่นลากรถ ผลักรถของเด็กๆค่ะ แรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ อาจจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น หรือเคลื่อนที่ช้าลง ยกตัวอย่างเช่น การเตะลูกฟุตบอลค่ะ นอกจากนี้ แรงยังทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ หรือเปลี่ยนทิศทางได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเตะลูกฟุตบอลเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูความหมายการดึงหรือการผลักกันนะคะเด็กๆ การดึงหรือการผลักเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แรงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงอาจทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ โดยเปลี่ยนตำแหน่งจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งค่ะ การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ยกตัวอย่างนะคะ แรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่อยู่แล้ว เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น หรือช้าลง หรือเปลี่ยนทิศการเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างตามภาพเลยนะคะเด็กๆ แรงทำให้วัตถุที่อยู่นิ่งเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ เช่นเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นลูกฟุตบอล และเขาก็จะไปเตะลูกบอลค่ะ ทำให้ลูกบอลเคลื่อนที่ค่ะเด็กๆ แรงทำให้วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ เปลี่ยนเป็นหยุดนิ่งค่ะ เช่น เด็กผู้ชายคนนี้กำลังรับลูกฟุตบอลเพื่อให้ลูกฟุตบอลหยุดนิ่งค่ะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุที่พบได้ในชีวิตประจำวันนะคะเด็กๆ กิจกรรมที่ออกแรงผลักวัตถุ ยกตัวอย่างเช่น การเข็นรถเข็น การเตะตะกร้อ ส่วนกิจกรรมที่ออกแรงดึงวัตถุ ยกตัวอย่างเช่น การเล่นชักเกยอร์ การลากกระเป๋า เป็นต้นค่ะเด็กๆ เมื่อนักเรียนฟังคำอธิบายเพิ่มเติมจากครูเอแล้ว ให้นักเรียนไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมในหน้า แปดสิบสี่ถึงเก้าสิบ แล้วทำแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบเอ็ด นะคะเด็กๆ เรามาดูหน้า เก้าสิบเอ็ด เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ มาดูคำสั่ง ผลของแรงต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ สังเกตภาพแล้วระบุว่าการออกแรงนั้นเป็นแรงดึงหรือแรงผลัก แล้วเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะเด็กๆ ครูเอจะยกตัวอย่างให้ หนึ่ง ข้อ ก็คือข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วให้นักเรียนตอบเองในข้อ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า นะคะเด็กๆ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นภาพของเด็กผู้หญิงกำลังเล่นวอลเลย์บอลค่ะ การเล่นวอลเลย์บอลเป็นการใช้แรง ออกแรงเพื่อที่จะผลักลูกวอลเลย์บอลไปฝั่งตรงข้าม ดังนั้นข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง จึงตอบว่าแรงผลักค่ะ ให้นักเรียนนำคำว่าแรงผลักมาตอบลงใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ ส่วนข้อที่เหลือทำเองนะคะเด็กๆ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืม ย้ำเสมอนะคะ ครูเอจะย้ำเสมอว่าให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นและเลขที่ให้ชัดเจน แล้วส่งเข้าไปในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว มาพบกับครูเอใหม่นะคะเด็กๆ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย